ณ เนินเขาในหมู่บ้านแบกกี จังหวัดอาสตี ประเทศอิตาลี ในบ้านแบบคนยากจน วันที่ 16 สิงหาคม คริสตศักราช 1815 พระเจ้าได้ประทานของขวัญอันล้ำค่า เป็นการกำเนิดบุคคลที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ซาเลเซียน ชายผู้ซึ่งจะได้รับสมญาว่า บิดาอาจารย์และเพื่อนของเยาวชน ยอห์น บอสโก เรื่องราวของท่านได้ถูกเล่าขานและบันทึกจากรุ่นสู่รุ่น เริ่มต้นจากบิดาของท่าน ฟรังเชสโก บอสโก พ่อม่ายลูกติดหนึ่ง เป็นคนขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ มาเกริตาโอเกียนา หญิงสาวผู้งดงามในจริยวัตร ศรัทธาเลื่อมใส กริยาวาจาเรียบร้อย ครอบครัวน้อยอยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุข เริ่มจากลูกชายของฟรังเชสโกจากการแต่งงานครั้งแรก อันโตนิโอ บอสโก โยเซฟ บอสโก ลูกชายคนแรกของทั้งสอง และยอห์น บอสโก ลูกชายคนเล็ก ตลอดระยะเวลา 5 ปี ชีวิตในครอบครัวน้อยดำเนินด้วยสายใยแห่งความรักความผูกพันภายในครอบครัว ภายใต้การทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ความโหดร้ายของโลกก็ได้นำพวกเขาเข้าสู่การสูญเสีย ฟรังเชสโกผู้เป็นบิดาที่ตรากตรำทำงานมาทั้งวัน กลับจากทุ่งนาเนื้อตัวเปียกชุ่มด้วยเหงื่อ เดินลงบันไดไปในห้องใต้ดินที่เย็นชุ่มฉ่ำตลอดวัน จากที่ร้อนระอุเปลี่ยนเป็นหนาวสะท้านขึ้นมาฉับพลัน อาการไข้ขึ้นสูง ปอดบวมจนร่างกายกำยำหมดเรี่ยวแรง ไม่กี่วันต่อมา ฟรังเชสโกสิ้นใจท่ามกลางดวงใจที่แตกสลายของมาการิตาผู้เป็นภรรยาและลูกๆทั้งสาม เปรียบประดุจเรือที่เสากระโดงหัก กลางมหาสมุทรที่ถาโถมด้วยคลื่นลมทุกด้าน ยอน ลูกไม่มีพ่อแล้ว คำพูดสั้นๆแต่ไม่ต่างจากคำตัดสินของศาล พรากพ่อพรากลูกอย่างไร้ปราณี กว่าจะถึงวัยที่ยอนเข้าใจความหมายของคำพูดของแม่ ยอนก็ได้รับรู้ถึงการไม่มีพ่ออยู่เคียงข้าง ในช่วงวัยแห่งการเติบโต ช่วงเวลาที่เด็กทุกคนในวัยนี้ต้องการพ่อมากที่สุด เป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย เฉพาะคนที่สัมผัสด้วยตนเองจึงสามารถรับรู้และเข้าใจได้ และเรื่องราวที่เป็นดั่งการนำของพระเจ้าสำหรับชีวิตของยอน คือความฝันของยอนเมื่ออายุได้9 ขวบ
ผมยืนอยู่ในสนามกว้างใหญ่ ไกลบ้านหลังหนึ่ง มีเด็กจำนวนมากกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน บางวิ่งเล่น บางหัวเราะ บางตะโกนด่ากัน พอผมได้ยินคำด่า ผมก็เดินตรงไปหาคนที่ด่ากันอยู่ พร้อมกับร้องบอกให้เลิก เมื่อไม่ได้ผล ผมก็กำหมัดชกทีละคนเพื่อให้หยุดด่า ทันใดนั้นผมเห็นบุรุษรูปงาม ปรากฏขึ้นมา มีผ้าสีขาวคลุมใบหน้าเป็นประกายเจิดจ้า
ยอน เธอต้องทำตัวเป็นเพื่อนกับเด็กๆเหล่านั้น ด้วยความรักและความใจดี ไม่ใช่ด้วยการชกต่อย เธอต้องพูดอธิบายให้พวกเขาเข้าใจ ว่าบาปเป็นสิ่งชั่วร้าย และการเป็นมิตรกับพระเจ้าเป็นสิ่งประเสริฐ
แต่ผมเป็นแค่เด็กจนๆที่โง่เขลา จะพูดเกี่ยวกับคำสอนศาสนาให้เด็กเหล่านี้ได้อย่างไงครับ ทำไมท่านจึงมาสั่งในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แบบนี้ครับ
ก็เพราะเธอเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ เธอต้องทำให้ได้ด้วยความนอบน้อมและศึกษาเรียนรู้
แล้วผมจะได้ความรู้มาจากไหนครับ
เราจะให้อาจารย์แก่เธอ เธอจงอยู่ในโอวาทของท่านเถิด
ท่านเป็นใครครับจึงได้พูดกับผมเช่นนี้
เราคือบุตรของผู้ที่แม่เธอสอนให้สรรเสริญวันละ3 ครั้ง
และผมก็เห็นสตรีที่งดงามผู้หนึ่งปรากฏยืนข้างๆบุรุษนั้น เสื้อคลุมส่องแสงเป็นประกายเหมือนประดับด้วยดาวทั้งผืน เธอยื่นมือมาจับผมอย่างใจดี เธอบอกว่าดูนั่นสิ ผมมองไปตามไปก็เห็นเด็กๆหายไปหมด เหลือแต่แพะ หมา แมว และสัตว์หลากหลายชนิด นี่แหละงานที่หนูต้องทำ หนูต้องเติบโตเป็นคนสุภาพ เข้มแข็ง แข็งแรง เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับสัตว์เหล่านี้ หนูเองต้องทำสำหรับลูกๆของฉัน แล้วผมก็เห็นสัตว์ดุร้ายเหล่านั้นกลับกลายเป็นลูกแกะที่เชื่อง กระโดดไปมาท่าทางร่าเริง เห็นแบบนั้นแล้วผมก็ร้องไห้ ผมงงไปหมด สตรีผู้นั้นก็ยื่นมือมาจับหัวผมแล้วพูดว่า เมื่อถึงเวลาแล้ว หนูจะเข้าใจทุกอย่าง สิ้นเสียงของเธอ ผมก็สะดุ้งตื่น
ความฝันในครั้งนี้เป็นดั่งพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของยอน จนกระทั่งคุณแม่เริ่มมองหาโรงเรียนให้ยอน แต่ด้วยระยะทางที่ยาวไกลกว่า10 กิโลเมตรทำให้เป็นอุปสรรคต่อการไปเรียน ครั้นจะส่งยอนไปอยู่โรงเรียนประจำพี่ชายต่างมารดาก็ยืนกรานไม่เห็นด้วย โดยอ้างว่างานในท้องไร่ท้องนามีมากจำต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ กระทั่งเย็นวันหนึ่ง ยอนไปฟังเทศน์ที่วัด วันนี้มีพระสงฆ์ต่างวัดมาเทศน์อบรมเตือนใจสัตบุรุษของวัด ขณะเดินทางกลับ ยอนพบพระสงฆ์องค์หนึ่งชื่อคุณพ่อกาลอโซ คุณพ่อเห็นยอนยังเล็กจึงอดถามไม่ได้ว่ายอนฟังเทศน์รู้เรื่องหรือไม่ แต่ยอนยืนยันว่านอกจากรู้เรื่องแล้วยังจำบทเทศน์ได้ทุกตอน คุณพ่อจึงทดสอบด้วยการให้ยอนเล่าบทเทศน์เท่าที่จำได้ ยอนเล่าบทเทศน์ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบสร้างความพิศวงใจให้กับคุณพ่อเป็นอย่างมาก เมื่อคุณพ่อรู้ว่ายอนอยากเรียนหนังสือแต่ไม่มีโอกาสได้เรียนแถมยังพบอุปสรรคจากพี่ชายต่างมารดา คุณพ่อจึงแนะคุณแม่ให้ยอนมาอยู่กับท่านตลอดวันตกค่ำก็กลับไปนอนบ้าน ทว่าช่วงเวลาความสุขและความสมหวัง จบลงด้วยความตายของคุณพ่อกาลอโซ นับเป็นการสูญเสียใหญ่หลวงสำหรับยอนในวัยแห่งความหวัง คุณแม่ได้รับรู้ถึงความทุกข์ใจของลูกจึงได้ตัดสินใจครั้งสำคัญแบ่งมรดกให้ลูกทั้งสามเพื่อให้ลูกชายคนโตลูกติดสามีแยกออกไปอยู่ต่างหาก ในที่สุดในช่วงฤดูหนาวปี 1830 ยอนสามารถเข้าเรียนภาคปกติในโรงเรียนรัฐที่เมืองกาสเตลนัวโวอย่างเป็นทางการเมื่ออายุครบ 15 ปี และถึงแม้ว่าจะต้องปรับฐานความรู้ด้วยความยากลำบาก แต่ด้วยความอุตสาหะ ยอนก็สามารถเรียนทันเพื่อนได้ในที่สุด ยอนผ่านแต่ละวัยเฉกเช่นเด็กวัยเดียวกัน แต่ด้วยนิสัยละเอียดอ่อนใจกว้างรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา บวกกับการถูกหล่อหลอมด้วยหลักพระธรรมคำสอนมาแต่เยาว์วัย วุฒิภาวะของยอนดูจะล้ำหน้าไปไกล แม้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนสูญเสียบิดาจะยังคงตามหลอน ทว่า ยอนสามารถเปลี่ยนความรู้สึกนี้ให้เป็นความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมปล่อยให้เด็กคนใดต้องรับรู้ความเจ็บปวดแห่งการไม่มีพ่ออย่างที่เคยสัมผัสมาด้วยตนเอง ความมุ่งมั่นกลายเป็นความมุมานะ บากบั่น ภาคเพียร พยายาม กระทั่งกลายเป็นการเรียกของพระเจ้าที่ชัดเจน ให้เลือกเส้นทางแห่งการอุทิศตนเพื่อช่วยเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะที่ยากจนกำพร้าด้อยโอกาส และเป็นพ่อที่รักและเอาใจใส่ให้ความอบอุ่น เติมเต็มชีวิตเด็กและเยาวชนแต่ละคน ทั้งในด้านความเป็นอยู่และด้านจิตใจ กระทั่งได้รับการขนานนามว่า นักบุญยอห์นบอสโก บิดาและอาจารย์แห่งเยาวชน